สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์ก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการตรวจสอบนะคะจำนวนแผ่นที่เราสั่งพิมพ์ไป พร้อมกับเช็คหัวพิมพ์ไปในตัวนะคะ เพราะว่าเครื่องปรินเตอร์ในแต่ละรุ่นนะคะของ Epson การรับประกันจะแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นที่เมย์ใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็น L4160 รับประกัน 2 ปีหรือที่ 30,000 แผ่นนั่นเอง แล้วเราจะเช็คยังไง ไปดูวิธีกันเลยค่ะ วิธีการเช็คหัวพิมพ์นะคะ แล้วก็จำนวนแผ่นนะคะที่เราใช้ไปจากตัวเครื่อง ก็คือสามารถทำได้ง่าย ๆ เลยสำหรับรุ่นที่มีหน้าจอนะคะ มันจะมีเมนูให้เราเข้าไปนะคะ ให้เราเลือกไปที่การบำรุงรักษา แล้วก็กดโอเคค่ะ การตรวจสอบหัวฉีดนะคะ จะเป็น choice แรกเลยที่เราจะเลือกนะคะ จากนั้นเราคลิกเข้าไปได้เลยจากนั้นจะแจ้งเตือนนะคะว่าให้เราใส่กระดาษนะคะ ไว้ด้านหลังเพื่อเริ่มการพิมพ์ จากนั้นเขาก็จะ print status ออกมาให้เรานะคะว่าหัวพิมพ์ทำงานปกติไหมมีเส้นไหนที่ขาดหายไปหรือเปล่า แล้วก็จำนวนแผ่นที่เราใช้ไปเท่าไหร่ สีขาวดำเขาก็จะแยกมาให้เราเลย แล้วก็กดพิมพ์ได้เลยนะคะ ในส่วนของเครื่องพิมพ์นะคะที่ไม่มีหน้าจอ ในกรณีที่เราเปิดเครื่องไว้อยู่นะคะ ในลักษณะแบบนี้เลย ให้เราทำการปิดตัวเครื่องลงไปก่อนนะคะ จากนั้นกดปุ่ม power และปุ่มยกเลิกพร้อมกันนะคะ กดค้างไว้ประมาณ 3-5 วินาทีนะคะ แล้วเขาก็จะ print status ออกมาให้ค่ะ อีกหนึ่งวิธีนะคะในการตรวจสอบนั่นก็คือ ตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันของเรานั่นเอง โดยเข้ามาที่แอปนะคะ แล้วก็คลิกไปที่ตรงแถบสีฟ้าด้านบนนี้ เข้ามาในหน้าของ Maintenance นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ Nozzle check นะคะ ภาษาอังกฤษอาจจะไม่แข็งแรงบ้างต้องขออภัยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากด yes นะคะ แล้วก็ทำการกด yes อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ เครื่องนะคะก็จะทำการพิมพ์ status ออกมาให้เรานะคะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างการตรวจสอบของเมย์นะคะ เมย์ใช้ไปทั้งหมด 6,513 แผ่นนะคะ แล้วก็มีบอกด้วยนะว่าเริ่มติดตั้งเครื่องพิมพ์ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถาม อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ